Just bounce to this.
โอเคนะครับขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ซีนอสเคนะฮะ วันนี้ก็จะมา สอนนะครับ เล่น Minecraft PC นะฮะ 1.9 บน Android นะครับ ต้องเป็น Android 4.2 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับถึงจะเล่นได้นะครับ โปรแกรมที่ต้องใช้ก็คือ Bedwars นะครับ จะให้ลิงก์ Bedwars ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เป็นตัว APK นะครับ อย่างแรกที่คุณเข้ามาคุณก็ต้อง เห็นหน้าแรกเป็นอย่างแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าสมมติคุณมี ID แท้นะครับของ Minecraft ผมโมจังอยู่แล้ว คุณก็ Account ไปเลยนะครับ สมัคร จึ๊บๆนะครับ แล้วก็ password แล้วก็ login นะฮะ แค่นี้นะ แล้วมันก็จะรอโหลด Minecraft นะฮะ 5 6 4 ถึง 5 นาทีนะครับ รอนานมากนะครับ มันก็ต้องรอโหลดนะ นี่นะครับ แต่ว่าคนที่ไม่มี ID แท้ Minecraft ก็สามารถเล่นแบบ Play Demo ได้นะครับ ก็คือการ เอาทีละขั้นตอนดีกว่า อันแรกก็คือ login นะฮะ อันที่สองคือ Play Demo login คือใส่ ID แท้นะครับ Play Demo ก็คือแบบเป็นตัว demo ครับ ตัวทดสอบครับ แล้วก็ from launcher อันนี้แหละครับ ผมไม่รู้นะอันเนี้ย แต่ว่าอันนี้นะครับ import เดี๋ยว import resource pack นะฮะ ส่วนตรงคำว่า 1.9 ก็จะเป็น Minecraft นะฮะ คุณสามารถเลือกเวอร์ชันได้นะครับ เป็นตั้งแต่ 1.0 เลยนะครับ เนี่ย ถึง 1.9 นะครับ ต้องเลือก ก็ผมจะเลือกเป็น 1.9 เท่านั้นนะฮะ ก็ ถ้าพอเวลาคุณกด Play Demo ไปแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะรอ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 คุณห้ามไป พลิกเครื่องเป็นแนวนอนเด็ดขาดนะครับ มันก็ต้องมันจะกลายเป็น reset ดาวน์โหลดใหม่นะครับ ก็คือคุณต้องตั้งไว้ตลอดนะครับ เวลาคุณทำท่าไหนนะครับ ผมก็รอโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ กด นี่นะฮะ login เรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอนะฮะ พอเข้ามาคุณก็ต้องรอโหลดสักประมาณก็ไม่นานหรอกครับ เวลาเข้ามาหน้านี้ครับ รอนะฮะ จะขึ้นคำว่าโมจังนะครับ พอเวลามันใกล้ได้นะครับ มันจะขึ้นคำว่าโมจังนะครับ โมแจงนะครับ โมแจง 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 โอเคนะฮะ รอให้มันขึ้นหน้า Minecraft นะครับ โอเคนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ ก็อาจจะรอนานนิดนึงครับ รอนานรอนาน ดูนะฮะ
Invincible.
ก็แป๊บหนึ่ง แบตเหลือน้อยแล้วนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ มันรอนานนะมันรอนานมันรอนาน นี่นะครับ เนี่ยครับเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยว ปีนคีย์บอร์ด Open in browser F Mojang โอเคนะครับ ตัว demo ก็จะเป็นหน้าจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัว demo นี่นะครับ อันแรก มันจะขึ้นว่า Play Demo นะฮะ อันที่สองจะเป็น Reset Demo World นะฮะ ถ้าเป็น demo ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบที่เราสมัคร ID แท้ไปแล้วเราก็ มันจะเป็นหน้าจอแบบ Minecraft เหมือนในคอมเลยนะครับ เป็น 1.9 นะฮะ ก็สามารถเล่นได้นะครับ ก็กดโดยการกด Play Demo เข้าไปนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ของผมมันเกิดปัญหานะฮะ โอเคนะฮะ พอเวลาคุณเข้ามาใหม่ใช่ไหมครับ มันก็ต้องรอโหลด world รอโหลด world ก็รอสักประมาณ 5-6 นาทีนะครับ อาจจะรอนานมากเลยนะครับ ต้องเปิด Wi-Fi ไว้ด้วยนะครับ เปิด Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตของท่านก็ได้นะครับ ก็รอนะฮะ รอไป รอจนมันขึ้นนะครับ ผมก็มาสอนแค่นี้นะฮะ มันก็เล่นได้เลยนะครับ แต่ว่ามันเกี่ยวกับตัวท่านตัวเครื่องของท่านนะครับ ว่ามันจะ lag หรือเปล่านะฮะ แรมน้อยรอมน้อยอะไรพวกนี้มันก็จะเล่นไม่ลื่นนะครับ มันจะเล่น lag นะครับ แอปพลิเคชันเยอะเกินก็ อาจจะ lag นิดนึงนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Yeah.